สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับอุ้ยแล้วก็พี่ชิง
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันในรายการเดิมๆTUHUAนะครับภาษาจีนของนู๋เป็นรายการที่สอนภาษาจีนที่ไม่สามารถเรียนได้ในห้องเรียนครับผมวันนี้เราจะมาอธิบายคำว่าอะไรกันดีครับพี่ชิง
พูดเร็วมากเลย
วันนี้เลยรีบเปิดรีบปิด <laughs> เอออ่ะ
เดี๋ยวอย่าลืม ฉันลืมพูดของฉันด้วย 让我们帮您 <laughs> 提高您的汉语水平
ครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนภาษาจีนกันคือคำว่า
จะรีบไปไหน
verb นะครับ
หรือ at
adjective แล้วก็着呢อีกครั้งนึงนะครับ着呢ถ้าเกิดใครฟังไม่ทันให้กอกลับไปฟังใหม่着呢นะครับ
โอเค เราจะพูดแค่ครั้งเดียว
เราจะไปคำเดียวคำว่า着呢เนี่ยมีความหมายในภาษาจีน คนจีนชอบพูดมากเลย ก็คือคำที่จะบอกให้หมายถึงว่าสิ่งสิ่งนี้
กำลัง
หรือว่า verb ตัวนี้ หรือว่า adjective ตัวนี้กำลังดำเนินการอยู่กำลังทำอยู่ในเวลานี้เช่นเราเอา
อืม
verb ก่อนแล้วกันเนาะเช่น
เออเรา verb ก่อน
看着呢看ซึ่งแปลว่า <laughs> ซึ่ง <laughs> 看看ซึ่งแปลว่า ดู
ดู
แล้วเราก็เติมคำว่า着呢เข้าไปเป็น看着呢看着呢ซึ่งแปลว่ากำลังดูอยู่เช่น แต่ว่าประโยคนี้มันจะเหมือนกับเป็น反问句เป็นประโยคถามกลับหรือเป็นการบอกกลับไป
อืม อย่างสมมุตินะสมมุตินะ诶，张伟，你今天有看那个图画吗？
有看着呢
嗯，
看着呢แปลว่ากำลังดูอยู่หรือว่าฉันดูอยู่เธอไม่ต้องมาพูดดูอยู่อะไรประมาณนี้ อันนี้จะเป็น口语色彩比较浓
ใช่
คำพูดในภาษาพูดเนี่ยจะค่อนข้าง
正在
正在
正在看正在看ก็คือกำลังดูแต่看着呢ก็จะเป็น口语一点เหมือนคำพูดมากกว่า听着呢กำลังฟังอยู่ 吃着呢กำลังกินอยู่
正在看ครับ ใช่ ใช่
玩着呢กำลังเล่นอยู่อันนี้คือ verb นะคะ
ต่อไป มีอีกไหม
มีอีกเยอะค่ะ
verb เนี่ยก็มีอีกเยอะก็ทุกอย่าง走着呢看着呢
跑着呢睡着呢
跑着呢说着呢อะไรก็ได้ที่เป็น verb ทั้งหมด่นะเราก็ลองไปหาดูว่ามี
嗯ใช
verb มีคำว่าอะไรบ้าง ตรงนี้เราก็จะไม่เอามาแจกแจงให้มันวุ่นวาย ต่อมาด้วยความเร็วสูงก็คือเราจะมาต่อมาด้วย adjective adjective เนี่ยนะครับผมก็คือ形容词形容词ก็คือเช่น漂亮漂亮漂亮ซึ่งทุกคนคงทราบดีว่าแปลว่าสวย
สวย
สมมติว่าวันนี้พี่ชิง今天我做的头发漂亮吗今天我做的头发漂亮吗ตอบว่า
漂亮着呢
漂亮着呢วิถามพี่ชิงว่าพี่ชิงวันนี้วิทำผมสวยไหมพี่ชิงก็ตอบว่าสวย ก็คือ漂亮着呢ก็คือสวยไงก็สวยไม่เห็นไม่น่าจะถามเลยประมาณนี้
อืม ใช่ หรือไม่ก็อย่างสมมุติว่าเออสมมุติเพื่อนคนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่า
好的呢
อืม
好的呢好ในที่นี้เนี่ยแปลว่าเป็นเสียงหนังีสือเนาะแปลว่าดีดีเขาก็ดีอยู่อะเขาก็ดีอยู่อยู่ดีกินดีนี่ไม่เห็นน่าถามส่วนใหญ่คำว่า着呢เนี่ยซึ่งจะไม่ค่อยใช่คำที่จะมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบเจิ้งชื่ออะมันไม่ค่อยจะ
ด อืม
จะเป็นคำพูดเล่นพูด
ใช่
เรื่อยเปื่อยกับเพื่อนกับฝูงกับคนที่สนิทมากกว่านะ
แต่ว่าถ้าเกิดจะเหมือน verb ตรงนี้ไม่ได้ อย่าง verb ที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังว่า
อืม
ถ้า正式เนี่ยเราจะพูดว่า正在然后 verb
อืม
แต่อย่างสมมุติ adjective เนี่ยเราก็จะมาไม่สามารถ正在好正在漂亮อันนี้ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ ไม่ได้อันนี้ก็เป็นเรื่องของไวยากรณ์นะครับผมจะอธิบายให้ฟังกันอะไรประมาณนี้
อืมโอเค
เรายกตัวอย่างตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้ เช่นก่อนนอนเนี่ย น้องๆ เด็กๆ เพื่อนๆ เนี่ย ไม่ยอมนอนหรือเล่นเกมหรืออะไรก็ตามแต่ หรือว่ากำลังนอนอยู่ แต่คุณแม่เดินเข้ามาเคาะประตูห้องแล้วบอกว่า นอนได้แล้วทำอะไรอยู่ทำไมยังไม่นอนอีก คุณสามารถตอบกลับไปว่า睡着呢睡着呢ที่แปลว่ากำลังนอนอยู่ นอนอยู่เนี่ย
อืม
นอนอยู่นี่ไงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มากกว่านะครับเราจะสอนให้เด็กๆไปก้าวร้าวกับพ่อแม่กันทุกวันนะ
ค่ะ
ก็คือ
<laughs> อย่าไปเหมือนอุ้ยนะ
เฮ้ย ตากล้องลืมป่าวว่าอัดเทปอยู่ตากล้องขำว่ะ <laughs> ค่ะโอเคนะครับผม
<laughs> ไม่ตากล้องบอกว่ารู้แล้วเดี๋ยววันนี้จะกลับไปพูดแบบนี้กับแม่ยังไงแม่ก็ไม่เข้าใจ
<laughs> พูดไปไงก็ไม่เข้าใจ
ไม่ดีนะคะไม่ดีนะคะ อย่าเอาไปเรียนแบบ
<laughs> อย่าก้าวร้าวอย่าทำตัวไม่ดีไม่ดีนะครับผมแต่ว่า
ใช่ ไม่ดีไม่ดีเราพูดเล่น
ถ้าเกิดพูดไปเนี่ย เราได้ฝึกภาษาจีนก็พูดไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
<laughs>
<laughs> ได้เรียนภาษาจีนกันโอเคนะ แม่คงเข้าใจแม่คงอยากให้ลูกมีความรู้ โอเค ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวให้พี่ชิงปิดรายการอย่างรวดเร็วครับผม1
เออ
2 3
โอเค ขอบคุณรายการดีๆนะคะที่ TCI TV ทำให้คนดีๆ อย่างคุณได้ดูนะคะ ขอบคุณสถานที่ถ่ายทำ TCI TV ด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่เทปหน้านะคะ กับTUHUAนะคะ รายการภาษาจีนของนู๋แล้วพบกับจริงๆ กับอุ้ยอีกในครั้งหน้า บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
เร็วไหม